ผมเล่น Once Human ตั้งแต่ตอนที่มันเปิดใหม่ๆ ซึ่งก็มีประสบการณ์ที่ดีมากมาย จนผมยกให้เกมนี้เนี่ย เป็นหนึ่งในเกมที่ผมชอบมากๆ จากปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่ขัดใจผมในตอนนั้นนั่นก็คือ ตัวเกมมันแอบกินสเปค และมีปัญหา frame rate ตกในหลายๆช่วง แต่ในปัจจุบันตัวเกมรองรับระบบ ดี แอล เอส เอส กับ Frame Generation เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทำให้ frame rate เนี่ยมันลื่นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งผมเนี่ยชอบภาพกราฟิก gameplay และก็คอนเทนต์ของเกมนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว พอมันลื่นขึ้นนี่บอกเลยว่าโอ้โห ซัดได้ยาวๆยันหว่าง แต่ถ้าว่าตัวผมเนี่ยห่างหายจากเกมนี้ไปนานมากๆ คือหายไปตั้งแต่ซีซั่นที่หนึ่ง จนปัจจุบันเนี่ยซีซั่นที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ แต่เท่าที่รู้คือทุกๆ ครั้งที่เริ่มเล่นซีซั่นใหม่ ตัวละครของเราจะถูกรีเซ็ตกลับไปเป็นเลเวลหนึ่ง รวมไปถึงบ้านและฐานที่มั่นก็จะหายไปด้วย แต่ตัวเกมก็ไม่ได้ใจร้ายถึงขั้นที่ว่าเราจะต้องเริ่มต้นใหม่จากศูนย์และสูญเสียทุกอย่างที่เราหามาได้ในแต่ละซีซั่น เพราะสิ่งที่สำคัญอย่าง blueprint อาวุธชุดเกราะ และ mod ต่างๆ จะยังคงอยู่ครบ รวมไปถึงทรัพยากรของเราจากซีซั่นที่ผ่านๆมา ก็จะถูกเก็บเอาไว้อย่างดีในกระเป๋าวินเทจ ซึ่งเราจะสามารถดึงมาใช้ในซีซั่นปัจจุบันได้ ถึงแม้ว่าจะดึงมาใช้ได้อย่างจำกัด แต่ก็ถือว่าโอเคมากๆแล้ว คือเอาจริงๆ แค่ blueprint กับ mod ยังอยู่ครบนี่ก็เยี่ยมมากๆแล้ว อย่างผมเนี่ยก็ craft ปืนทองที่เคยใช้ในช่วงท้ายๆของซีซั่นที่ หนึ่ง มาใช้ตั้งแต่เนิ่นๆในซีซั่นนี้ โอ้โห นี่สินะความรู้สึกของเทพทรู ทั้งตัวเกมที่ลื่นขึ้น ทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เพียบพร้อมตั้งแต่เริ่ม แถมยังมีประสบการณ์ราวกับพระเอก Squid Game ที่เคยเล่นเกมบ้านี่มาแล้ว จึงทำให้การกลับมาเล่นในรอบนี้ของผมเนี่ย มัน flow มากๆ รู้ตัวอีกทีเนี่ยก็เวลตันซะแล้ว โดยหลังจากที่เวลตัน ผมก็รีบแวะไปทักทายเหล่าคณะบ้านแตก ซึ่งก็กะว่าจะไปเซอร์ไพรส์กลางไลฟ์สดของ Blues Cat Channel แต่ทว่าพวกเขาเนี่ยกลับไม่พูดไม่จาทำหน้าบึ้งตึง ทั้งๆที่ตัวผมเนี่ยก็กระโดดดึงๆด้วยความเป็นมิตร แถมยังอุตส่าห์พูดทักทายด้วยภาษาอังกฤษแบบติดลบอีกด้วย I'm so lonely can I play with you guys แต่พอไปดูไลฟ์ย้อนหลังของ Blues Cat Channel ก็ได้ทราบว่า อ๋อ เสียงผมมันไม่เข้าไลฟ์พี่แกนี่หว่า คิดว่าพวกเขาน่าจะพากันปิดหูปิดไมค์ภายในเกมแน่ๆ จึงทำให้ผมต้องกลับไปฉายเดี่ยวอีกครั้ง เพราะอีกไม่กี่วันแต้ม Asterism ก็จะรีเซ็ตแล้ว คือเมื่อก่อนเนี่ยการที่เราจะได้แต้ม Star Chrome เพื่อไปสุ่มกาชาหาของทองมาใช้เนี่ย เราต้องทำ quest ซีซั่นและที่สำคัญ เราต้องเปิด quest กันบ้านทุกสัปดาห์ ซึ่งคาดว่าโดยรวมแล้วเนี่ย เราจะได้แต้ม Star Chrome แค่เดือนละไม่กี่หมื่นทำให้การจะหาหรือว่าอัพของแต่ละชิ้นเนี่ย มันใช้เวลาค่อนข้างนาน และถ้าอยากจะเร่งทำของให้ไว ก็ต้องเข้ามาเปิด quest กันบ้านทุกๆ สัปดาห์อย่าให้ขาด แต่ถ้าว่าผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็รับฟังเสียงผู้เล่นและปรับเปลี่ยนระบบใหม่ ด้วยการมาถึงของ Asterism ระบบที่จะทำให้ผู้เล่นสามารถเก็บ Star Chrome ได้เดือนละ หกหมื่นหกพัน แต้ม ซึ่งถือว่าเยอะมากๆ จากการที่เราจะต้องคอยเปิด quest กันบ้านทุกๆสัปดาห์ ก็ได้ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นว่า ไม่ว่าเราจะตกปลาฆ่ามอนขุดแร่ฆ่าบอสทำ quest อีเวนต์หรือว่า activity อะไรก็แล้วแต่ภายในเกมนี้เนี่ย จะทำให้เราได้แต้ม Asterism และเมื่อเรามีแต้ม Asterism ที่เพียงพอ เราก็จะสามารถแลกแต้ม Star Chrome ได้ ซึ่งเป็นอะไรที่เยี่ยมมากๆ คือนอกจากเราจะได้ Star Chrome มากขึ้นแล้ว ยังมีเวลาให้ตั้งหนึ่งเดือนในการฟาร์มน่ะ จะตะบี้ตะบันฟาร์มจนครบตั้งแต่เนิ่นๆก็ได้ จะค่อยๆเล่นค่อยๆฟาร์มไปแบบชิวๆก็ได้ หรืออย่างตอนที่ผมกลับมาเล่นเนี่ย มันเหลือเวลา ห้า วันก่อนที่จะ reset ผมนี่ก็จัดไปเลยครับ ฟาร์มมอนขุดแร่ฆ่าบอสทำนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆ บอกเลยว่าแป๊บๆนี่ก็ได้แล้ว หกหมื่นหกพัน Star Chrome โอ้โห จังหวะนี้ผมนี่สุ่มกาชาหาของมาอัพดาวได้แบบรัวๆ และไม่ต้องกลัวว่าเกมนี้จะมีระบบ Pay to Win ตอนเกมเปิดใหม่ๆ มันไม่มีระบบพวกนี้ ตอนนี้ก็ยังคงไม่มีเหมือนเดิม เติมเงินให้ตายยังไงก็ได้แค่ความสวยงามกับแฟชั่น มันเลยเป็นอะไรที่แปลกมากๆ ปกติถ้าเป็นเกมที่ผมชอบแบบนี้ ยังไงก็ต้องได้เสียตังค์บ้างอะไรบ้าง แต่นี่คือยังไม่เสียเลยสักบาท สุดท้ายด้วยความคันมือก็เลยเติม Battle Pass มูลค่า สามร้อย บาทเพื่อเอาชุด เออ ว่าแต่ทำไมชุดผู้หญิงมันแลดูดีจังวะ คือชุดผู้หญิงในเกมนี้นี่สวยสวย ผมนี่อยากจะยันฮีตัวละครตัวเองซะให้มันรู้แล้วรู้รอด นอกจากชุดแล้วเนี่ย Battle Pass ซีซั่นนี้ยังได้ skin ของปืน Last Wailer ซึ่งเป็นปืนสุดโปรดของผมอีกด้วย บอกเลยว่าใส่ skin แล้วทรงพลัง แม้แต่บอสระดับ hard นี่ก็ไม่คณามือ คือเกมนี้มันจะมีปืนหลายสายหลาย build ให้เลือกเล่น ส่วนผมนี่เล่น build โบราณตั้งแต่ซีซั่นที่ หนึ่ง อย่าง Shrapnel Last Wailer จะเน้น crit rate เพื่อทำ damage ป๊อปแปะใส่ศัตรู โดยส่วนใหญ่แล้วเขาจะมีการสลับเอาหน้าไม้ไม่ก็ปืนพกเพื่อมายิงเจาะเกราะด้วย แต่ผมนี่ก็คือขี้เกียจสลับไปมา เลยใช้ Last Wailer กระบอกเดียวยิงมันไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ ซีซั่นนี้ก็จะมีอีเวนต์ใหม่ที่ถูกใส่เข้ามานั่นก็คือ Lunar Oracle ที่จะเกิดขึ้นทุกๆสามทุ่มถึงตีสามตามเวลาในเกม โดยที่ท้องฟ้ารวมไปถึงดวงตาของผู้เล่น ก็จะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นสีแดงดังนรสิงห์หัวใจกล้าแกร่งดังภูผา ซึ่งจะทำให้ค่า Sanity กับเลือดของเราลดลงไปเรื่อยๆ จนเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เรียกได้ว่าโดนมอนตีทีเดียวเนี่ยก็อาจจะไปเที่ยวยมโลกได้ และแน่นอนว่าเมื่อมีพระจันทร์แดงเนี่ยมันก็ต้องมีสางออกมาอาละวาด หรือก็คือเหล่ามอนสเตอร์คุ้มคลั่งที่จะ spawn ออกมาเรื่อยๆในทุกๆที่ที่เราไปถึง และจะไล่บี้ผู้เล่นให้ถึงที่สุด ฉะนั้นแล้วเราจึงมีสองทางเลือกนั่นก็คือ หนึ่ง สวมวิญญาณนรสิงห์และยิงพวกแม่งทิ้งให้หมด สอง กินยาต้านพระจันทร์แดงและทิ้งหัวใจกล้าแกร่งนั่นไปซะ อย่างในช่วงเปิด map เก็บเวลเนี่ยผมก็กินยาต้านพระจันทร์แดง เพราะเรายังอยู่ในช่วงวัยกำลังโต โดนตีสักทีสองทีนี่ก็หลับแล้ว แต่ตอนนี้บอกเลยว่าอยากแดงก็แดงมา พี่จะฆ่าให้หมด เมื่อเราฆ่ามอนในช่วงพระจันทร์แดงเนี่ย มันก็จะมีโอกาส drop Luna Whisper Point ที่ใช้ในการเปิดกล่องสมบัติพิเศษ ซึ่งจะโผล่มาเฉพาะในช่วงเวลาของพระจันทร์แดง แต่เราจะเห็นกล่องเหล่านี้ก็ต่อเมื่อดวงตาของเรายังเป็นสีแดง ถ้าเผลอกินยาต้านเมื่อไหร่ กล่องเหล่านี้ก็จะหายวับ เจอกันอีกทีสามทุ่มในวันถัดไป ฉะนั้นถ้าอยากได้ของก็ต้องเสี่ยงกับเลือดที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิด โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าของที่ได้จากกล่องนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าเลย มีโอกาสได้อาวุธทองเพื่อนำมาใช้ ไม่ก็ย่อยเพื่อเอา option มาใส่กับอาวุธหลัก รวมไปถึง mod พิเศษต่างๆ ที่จะเสริมความสามารถให้กับอุปกรณ์ของเรา ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว mod พวกนี้ก็จะมีความสามารถสายซาดิสอย่างเช่น ยิ่งเลือดน้อยยิ่งโหด ยิ่งตีแรงเป็นต้น โดยส่วนตัวผมคิดว่า Once Human เนี่ย มันเป็นเกมที่ดูเผินๆแล้วเหมือนจะเดือด แต่จริงๆแล้วมันชิลมากๆ และอาจจะชิลเกินไปซะด้วยซ้ำ คือซีซั่นหนึ่งเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด หก phase โดยจะเป็นการค่อยๆ ปลดล็อกคอนเทนต์ให้เราไปเรื่อยๆ ในแต่ละสัปดาห์ อย่างเช่น สัปดาห์แรกไม่มีอะไร สัปดาห์ที่ สอง ปลดล็อกคอนเทนต์ war สัปดาห์ที่ สาม ปลดล็อกให้ dungeon hard สามารถเข้าได้เป็นต้น จริงๆ แล้วผมมองว่าผู้พัฒนาเขาน่าจะตั้งใจสร้าง time gate นี้ขึ้นมา เพื่อไม่ให้ผู้เล่นเนี่ยจบคอนเทนต์ในแต่ละซีซั่นได้ไวเกินไป แต่ถ้าคิดในแง่ดีหน่อย มันก็อาจจะทำให้คนที่เริ่มเล่นมาตั้งแต่ phase แรกๆของซีซั่นเนี่ยยังคงอยู่รอผู้เล่นใหม่ๆ ที่ตามมาทีหลัง และยังทำให้ผู้เล่นเนี่ยได้มีเวลาทำสิ่งต่างๆ อย่างเช่นการสำรวจโลกไล่เก็บของ rare ทำ side quest เก็บสัตว์เลี้ยงต่างๆ รวมไปถึงการสร้างบ้าน คือเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยคิดนะว่าตัวเองเป็นคนที่มีความครีเอทีฟมีความคิดสร้างสรรค์ ชอบจัดการ์ดจัด deck เล่น จัดบิวตัวละครในเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี แต่ก็ไม่รู้ทำไมเวลาเล่นเกมที่มันมีระบบสร้างบ้านเนี่ย มันจะต้องออกมาเป็นสภาพแบบนี้ทุกทีให้ตายสิ สงสัยคงจะต้องประเมินเรื่องความครีเอทีฟกันใหม่ซะแล้ว เอาว่ะ ถึงแม้ว่าจะยังทำไม่เสร็จ แต่ก็ถือว่าโอเคขึ้นมากแล้ว พักเล่นเปียโนสักหน่อยดีกว่า ตอนแรกผมก็ไม่แน่ใจนะว่า ถ้าจะให้คะแนนเกมนี้เนี่ยจะให้สักกี่คะแนนดี แต่เนื่องจากมีแมวที่น่ารักน่ากอดขนาดนี้ มันก็ต้อง สิบ เต็ม สิบ อยู่แล้วป่ะ ดูดิเวลาเรานอนมันก็มานอนด้วยน่ารัก เพราะฉะนั้นฉันมั่นใจว่า Once Human จะต้องเป็นสุดยอดเกมแห่งโลกใหม่แน่ๆ แย่ละ เราเริ่มที่จะคุมตัวเองไม่อยู่แล้ว เอาเป็นว่าถ้าพวกนายไม่เชื่อแล้วก็ก็ลองมองเข้าไปในตาฉันนี่ นี่นะคือแววตาแห่ง ฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย และจงจำไว้เสมอว่าครั้งหนึ่งเราเคยเป็นมนุษย์